กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษมีคณะกรรมการกองทุนจำนวน 22 ท่าน ซึ่งมีท่านวิชิตไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษมีอำนาจหน้าที่ พิจารณาอนุมัติแผนการเงินประจำปีของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ พิจารณาเงินกองทุนฟื้นฟู และออกระเบียบที่จำเป็น เพื่อประสิทธิภาพในการบริหารกองทุนฟื้นฟู มีคณะอนุกรรมการ 2 ชุดคือ 1. อนุกรรมการด้านการแพทย์และกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ มีอนุกรรมการดำเนินงานจำนวน 26 คน โดยมีนายแพทย์พิเชษฐ์จงเจริญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษด้านเวชกรรมป้องกัน เป็นประธานอนุกรรมการด้านการแพทย์และกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการ มีหน้าที่พิจารณากลั่นกรองการจ่ายเงินการสนับสนุน การจัดบริการ และอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการและสนับสนุนการจัดบริการให้ยืมอุปกรณ์ บริการฟื้นฟูสมรรถภาพในชุมชนและที่บ้าน 2. อนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต มีอนุกรรมการดำเนินงานจำนวน 17 คน โดยมีท่านอภิศักดิ์แซ่จึง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต มีหน้าที่พิจารณาจ่ายเงิน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานการจัดสภาพแวดล้อม หรือบริการขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้สมทบเงินให้กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดจำนวน 3 ล้านบาท สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสมทบจำนวน 3 ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน 6 ล้านบาท เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับการดูแลช่วยเหลือตามสภาพปัญหา และความจำเป็นอย่างทั่วถึงครอบคลุมและเท่าเทียมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นจุดศูนย์กลางในการประสานงาน และบริหารจัดการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษสมาคมคนพิการจังหวัดศรีสะเกษชมรมคนพิการจังหวัดศรีสะเกษหน่วยบริการสาธารณสุขในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด และรวมถึงการสร้างความมีส่วนร่วมภาคประชาสังคมอาสาสมัครสาธารณสุข เพื่อจะขับเคลื่อนในการดำเนินงานในพื้นที่ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ทางกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการสนับสนุนให้แก่โรงพยาบาลกันทรลักษณ์และโรงพยาบาลชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยแบ่งเป็นการสนับสนุนดังนี้ 1. สนับสนุนการจัดบริการและเครื่องช่วยความพิการคนพิการ ได้รับอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้านจำนวน 26,200 บาท 2. สนับสนุนโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน ให้กับโรงพยาบาลกันทรลักษณ์และโรงพยาบาลชุมชนจำนวน 13 แห่ง จำนวน 1,747,800 บาท 3. สนับสนุนโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยอยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 36 แห่งกลุ่มเป้าหมาย 42 รายจำนวน 1,991,159 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดในการสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และโรงพยาบาลในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษจำนวน 6,265,159 บาท จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษตั้งแต่จัดตั้งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดเมื่อปี 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้รับประกาศนียบัตรจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 10 อุบลราชธานี เป็นหน่วยงานที่มีผลงานบริหารจัดการ 3 กองทุนระดับดีเด่นปี 2567 ประเภทกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพด้านการแพทย์ระดับจังหวัด Best Practice กองทุนน้องใหม่ที่มีผลงานระดับดีเด่น ในเขตสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 10 อุบลราชธานี และเพื่อให้ผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และกลุ่มเป้าหมายได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็ว ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 คณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษได้มีมติในที่ประชุมเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2567 อนุมัติเงินให้กับหน่วยงาน โดยสนับสนุนตามโครงการดังนี้ 1. สนับสนุนโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้าน ให้กับโรงพยาบาลกันทรลักษณ์และโรงพยาบาลชุมชนจำนวน 19 แห่งจำนวน 1,360,500 บาท 2. สนับสนุนโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยอยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 44 แห่ง กลุ่มเป้าหมายจำนวน 49 รายจำนวน 1,790,627 บาท รวมเป็นเงินทั้งหมดในการสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และโรงพยาบาลในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษในการจัดทำบันทึกข้อตกลง MOU การรับเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพระดับจังหวัดครั้งนี้จำนวน 3,151,127 บาท
ในการดำเนินงานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษและการดำเนินงานบริหารจัดการกองทุนฟื้นฟูจะประสบความสำเร็จและผู้มีสิทธิสามารถเข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพและทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกองค์กรเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษกลุ่มองค์กรผู้พิการในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษและขอขอบคุณท่านวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษผู้ให้การสนับสนุนการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณท่านอภิศักดิ์แซ่จึงรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษผู้ควบคุมกำกับดูแล กองสาธารณสุข และงานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษ ขอขอบคุณท่านรพัฒน์พร สายเย็น รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ผู้ให้คำแนะนำและดูแลกำกับติดตามดำเนินการบริหารงานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษ ให้เป็นไปตามระเบียบ ตามประกาศ หลักเกณฑ์การดำเนินงาน และบริหารจัดการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ ระดับจังหวัดพุทธศักราช 2562 สุดท้ายขอขอบคุณ คุณประกิต พันธสุนันท์ และนางสาวเยี่ยมอุบล สุขเสริม นักวิชาการหลักประกันสุขภาพซึ่งเป็นพี่เลี้ยง ในการดำเนินงานบริหารจัดการงานกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษ และทางกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดศรีสะเกษ หวังว่าเราจะได้มีโอกาสพัฒนาศักยภาพกองทุน และเจ้าหน้าที่ ให้เป็นองค์กรที่เข้มแข็ง และการรองรับผู้มีสิทธิ์ในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ สามารถเข้าถึงบริการฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นต่อสุขภาพ และการดำรงชีวิต ได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพต่อไปในอนาคต